สวัสดีครับ กลับมาพบกับ ดีเฟซ กันเช่นเคยนะครับ อันนี้เราจะมาตรวจปลาหมึกกันนะครับ อันนี้จะเป็นตรวจปลาหมึกก่อนส่งให้ลูกค้านะครับ เป็นสินค้าตัวอย่าง อันนี้เป็นตัวที่ทดสอบความเค็มนะครับ เราจะทดสอบความเค็มจากน้ำเกลือนะครับ น้ำเกลือก็จะมีโซเดียมคลอไรด์อยู่ ศูนย์จุดเก้า กรัมนะครับ อย่างนี้คือน้ำเกลือที่เราเทไว้แล้ว เดี๋ยวเราจะมาดูว่ามันตรงไหม อ่านี่นะครับ ศูนย์จุดเก้า ศูนย์จุดเก้าหนึ่งสอง นะครับ ทีนี้เราก็จะมาวัดน้ำในปลาหมึกของเราต่อนะครับ อันนี้คือน้ำในปลาหมึกอยู่ที่ ศูนย์จุดสองสาม นะครับ ศูนย์จุดสองสามเปอร์เซ็นต์ อันนี้จะเป็นตัวปลาหมึกนะครับ ตัวปลาหมึกที่เราวัดเราจะใส่ลงไปเลย นี้ปุ๊บมันก็จะขึ้นเป็นค่าความเค็มขึ้นมานะครับ เป็น ศูนย์จุดหกเก้า ครับ อ่า ศูนย์จุดเจ็ด ครับ โอเค ทีนี้หลังจากตรวจทดสอบความเค็มแล้วเราจะมาตรวจวัดสารฟอร์มาลีนกันนะครับ โอเค นี้เป็นชุดตรวจฟอร์มาลีนในอาหารนะครับ แกะออกมาก็จะมีหลอดทดลองสามหลอดแบบนี้ ก็จะมีหลอดที่หนึ่ง หลอดที่สอง หลอดที่สาม เราจะใส่ สาร เอ่อ เราจะใส่น้ำตัวอย่างลงไปในแต่ละหลอดนะครับ โอเค น้ำตัวอย่างครับ เทใส่หลอดทดลองไปเลย ปิดฝา ก็เขย่า โอเคเรียบร้อย ต่อไป ตรวจ ไปสารที่สอง ปิดฝาเขย่า เสร็จแล้ว สู่หลอดสุดท้ายหลอดที่สามนะครับ ถ้ามีสารฟอร์มาลีน จะกลายเป็นสีแดงนะครับ หรือสีชมพู โอเคโทษเทใส่หลอดทดลองที่สาม ปึ๊บ โอเค ผล test ก็จะออกมาแล้วครับ นี่คือผล test นะครับก็ปรากฏว่า ผลเป็นลบนะครับไม่เจอ สารฟอร์มาลีนตกค้างในตัวอย่างนะครับ